สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกันอีกครั้งใน PDPA Audio Book วันนี้เป็นตอนที่ 20 แล้วนะครับ ดังที่ทราบกันโดยทั่วไปว่าพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลจะมีผลใช้บังคับในวันที่ 1 มิถุนายน 2565 ซึ่งนับจากวันนี้เหลือเวลาอีกเพียงไม่ถึง 1 เดือนแล้วนะครับ ผมเข้าใจว่าแต่ละองค์กรหรือหน่วยงานได้มีการเตรียมความพร้อม เพื่อรองรับกับ กฎหมายดังกล่าวพอสมควรแล้ว แต่ก่อนที่จะมีการเตรียมความพร้อมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเปล่านะครับผมอยากจะเรียนให้ทุกท่านทราบว่ากฎหมายฉบับนี้ไม่ใช้บังคับกับการเก็บรวบรวมข้อมูลและหน่วยงานใดบ้างนะครับซึ่งมีบัญญัติไว้ในมาตรา 4 ของพระราชบัญญัติดังกล่าวก็คือ 1. การเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลเพื่อประโยชน์ส่วนตนหรือกิจกรรมในครอบครัวของบุคคลนั้นเท่านั้น 2. การดำเนินการของ หน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่ในการรักษาความมั่นคงของรัฐ 3. การเก็บรวบรวมไว้เฉพาะเพื่อกิจการสื่อมวลชน งานศิลปกรรม งานวรรณกรรม หรือเป็นประโยชน์สาธารณะเท่านั้น 4. สภาผู้แทนราษฎร วุฒิสภา และรัฐสภา รวมถึงคณะกรรมาธิการ 5. การพิจารณาพิพากษาคดีของศาลและการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ในกระบวนการพิจารณาคดี 6. การดำเนินการกับข้อมูล ของบริษัทข้อมูลเครดิตและสมาชิกตามกฎหมายว่าด้วยการประกอบธุรกิจข้อมูลเครดิต แต่ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล ตามข้อ 2 ถึงข้อ 6 และผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลของหน่วยงานที่ได้รับยกเว้น ตามพระราชบัญญัติดังกล่าวนะครับต้องจัดให้มีการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูล ส่วนบุคคล ให้เป็นไปตามมาตรฐานด้วย ครับที่กล่าวไปข้างต้นเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลและหน่วยงานที่ ไม่อยู่ภายใต้บังคับของกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล นะครับ หน่วยงานหรือองค์กรนอกจากนี้ ก็ต้องอยู่ภายใต้บทบัญญัติของพระราชบัญญัติดังกล่าว ไม่ทราบว่าทุกท่านได้เตรียมความพร้อมกันไปอย่างไรแล้วหรือไม่ครับ ผมขอเอาใจช่วยทุกท่านเพื่อให้ดำเนินการตามพระราชบัญญัติฉบับนี้กันอย่างราบรื่นและครบถ้วนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ